สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ปฏิบัติมาจนถึงกับสภาวะที่มีแต่ผู้รู้ แต่ อาการของของสิ่งถูกรู้นั้นไม่มีชื่อเรียก หาชื่อเรียกไม่เจอ มันปราศจาก สิ่งสมมุติใดๆ เป็นเป็นความว่างเปล่า แบบนี้ปฏิบัติมาถูกหรือผิด หรือจะต้องปฏิบัติอย่างไรต่อ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนไว้ว่า ก็แปลว่ายังมีความสงสัยอยู่ สงสัยว่าถูกหรือผิด ก็ยัง ก็ยังไม่ได้เห็นสภาวะตามความเป็นจริง ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีสิ่งใดจะต้องเป็นผิดเป็นถูกอีกต่อไป ดังนั้นความสงสัยเล็กๆน้อยๆนั่นแหละคืออารมณ์กรรมฐานของเราต่อไป มันจะเป็นเช่นไร มันก็จะต้องเป็นเช่นนั้น เวลาที่จิตปฏิบัติมามีความมั่นคงแล้ว มันจะไม่ค่อยมีความสงสัยอะไร แม้แต่ความสงสัยว่าถูกหรือผิดอยู่นั่นแหละ มันก็เป็นความสงสัยของเป็นอารมณ์หนึ่งของจิตเช่นเดียวกัน ดังนั้น อย่าไปพลาดท่าเสียทีกิเลส ก็กำหนดต่อไป อย่าไปอะไรมากกับความว่างเปล่า ความว่างเปล่าก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน หรือความปราศจากสิ่งสมมุติต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเหมือนกัน อย่าเพิ่งไปสำคัญมั่นหมายใดๆทั้งสิ้น กำหนดรู้อารมณ์รูปนามตามความเป็นจริงต่อไป กำหนดสิ่งที่มีรู้ว่าว่าง นั่นก็คืออารมณ์หนึ่งเหมือนกัน กำหนดรู้ต่อไปจึงจะเป็นอิสระ จึงถึงความเป็นอิสระของจิตได้อย่างแท้จริง จึงขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อเพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ใครมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว รูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีนะคะ หรือสามารถเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะ และขอเชิญชวนร่วมบุญบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ พลังอัญมณีนั้นจะช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรม ส่วนปัจจัยค่าครูจะกลายเป็นทรัพย์ของเสด็จพ่อและเหล่าคณะสัมมาเทวดา ท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง ไม่จำกัดการสร้างบารมีไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้นนะคะ และเมื่อเทวดาสร้างบุญแล้ว เทวดา ก็จะมีบุญญาฤทธิ์สำเร็จเป็นบุญกับเทวดาขึ้นมาทันที ท่านจะมีอานุภาพทันที และมีเหตุปัจจัยกลับมาช่วยเหลือผู้บูชาทันทีเช่นเดียวกันค่ะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ จะองค์เล็กองค์น้อยก็ได้ค่ะ ขอเชิญชวนมาร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรเพื่อเป็นมุทิตาจิตที่ท่านมาเมตตาสั่งสอนธรรมะกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ